ไม่ได้ทำอาหารนะคะ ไม่ได้ทำคลิปกิน 2-3 วันแล้วไม่ได้หายไปไหนจ้าทุกคน อยู่นี่นะคะ ซ่อมครัว ทำครัวใหม่ค่ะ วันนี้ก็ทาสี พี่หนวดก็มาช่วยทำด้วยค่ะทุกคน เลิกงานมาก็มาช่วยทำแม่เจบอกว่าทำเองคนเดียวได้นะคะ เพราะว่าตอนอยู่ไทยแม่เจเจก็ทำแบบนี้นะคะทำงานกับสีกับอะไรแบบนี้ เพราะว่าทำสวนสตรอเบอรี่ตกแต่งสวน ก็ต้องใช้สีต้องทาสีนะคะ แต่ว่าพี่หนวดไม่ยอมนะคะ ก็อยากมาช่วยก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคนทำไปเล่นไปนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงจ้า
Ready to jump. One, two, three. William.
เสร็จแล้วจ้า ครัวของเราเหลือแค่หาที่มาครอบนี้นะคะ <laughs> ครัวทำเอง <laughs> นี่ มาแล้วจ้าทุกคนแม่เจเจเพิ่งทาสีเสร็จนะคะ ก็แม่ย่ามาเรียก ซื้อดอกไม้มาฝากนะคะแม่ย่ามาถึง ซื้อดอกไม้มาฝากอย่างตอนแรกมาถึงยังไม่ได้ให้ดูนะคะ บอกหลับตาก่อนฉันจะให้อะไรเธอ แล้วก็ให้ดอกไม้นะคะ บอก Happy Birthday แต่ว่ายังไม่ถึงวันเกิดแม่เจเจเลยนะคะ วันเกิดแม่เจเจวันที่26 เดือนนี้นะคะ ซื้อออกไปจากออกนอกบ้านทุกครั้งต้องได้ซื้ออะไรมาฝากทุกครั้งนะคะ วันนี้ก็ได้ปลาทับทิมได้ตีนไก่ <laughs> แม่สามีนะคะ ถ้าเห็นเราชอบก็จะดีใจเหมือนเด็กๆนะคะ วันนี้แม่สามีจะทำเมนูที่แม่เจเจชอบนะคะยำผักกับปลาทอด อันนี้ก็คือแม่เจเจช่วยเตรียม แม่เจไม่รู้ว่าเขามาถึงกันตอนไหนนะคะ ทาสีเสร็จก็เข้าไปนอนเล่นพักหนึ่งแล้วก็แม่ย่าไปเรียกนะคะ เรียกให้มาดูดอกไม้นี่แหละ แล้วก็ดูของที่เขาซื้อมาให้นะคะ พวก <laughs> ปลานิลตีนไก่ แล้วก็พอออกไปดูข้างนอกก็คือเขาเคลียร์กันหมดแล้วนะคะสองตายาย เก็บพื้นเก็บกระดาษเก็บแปรงทุกอย่างให้หมดแล้วนะคะ ยืนดีกว่า นั่งไม่ถนัดนะคะ ลื่นนะคะ จับทีละหลายๆชิ้นก็ลื่น ทีละอันนี่แหละ แม่ย่าไปถอนฟันมา <laughs> กลับมานี่ <laughs> หน้าเบี้ยว Did you fry that, Mom?
Hmm?
Did you fry your fish?
No, we fry. But I'm gonna make that chicken for the enchilada.
How many things we make today?
Huh?
How many things, how many food we make today?
Just the enchiladas in this. The enchiladas for effort because she doesn't like it.
Not pretty spicy. Not spicy.
But you strong girl. You can eat spicy.
Yes, I do.
I know.
Rice and spicy. I don't eat fish everything.
What you don't eat, put there back. หนูกินไข่ดาว
หนูที่ทาน
กับสลัด
ทานอะไร
<laughs> Good job.
Oh.
Wow, you eat vegetable. Good job. <laughs> Oh my God, it's okay, it's okay. It's okay, baby.
And a fork too.
Move, move, move. ฝรั่งน้อยหางานให้อีกแล้ว ทำน้ำหกนะคะ
Oops, let it clean the floor. Just
Okay, baby, tell everyone. Say bye, everyone. I have to clean the floor first.
Bye, everyone. And go.
You have to clean the floor.
You have to clean the floor.
Oh, don't open that bit. And สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Thank you, cat.
<laughs>